ค่ะเนาะ เฮ็ดเอาข้าวกับมันนะคะ เอาเงินไผแล้งไผหยังเพิ่นนั่นล่ะนะคะ อ่ะ มาเบิ่งนำกัน มีเข้ากี่สำนักนะคะ สิได้ตามกันต่อ ตามกันถืกเนาะ อ่ะ อันนี้ของยายป่านนะคะ ล่างอย่างเดียวนะคะ เข้าอยู่เด้อคุณพ่อคุณแม่ แต่ว่ามันเข้าเป็นตัวกลับก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าหยัง คุณยายเพิ่นบ่ได้ยืนหลักให้ค่ะ อ่ะ ตามของยายปานได้เฮแน่นอน ยายเพิ่นว่ามั่นใจ เพราะรอบที่แล้ว สูตรนี้ของยายเพิ่น มันไปบน 92 งวดนี้งวดที่ 6 เนาะ เข้าห้างวดไปบนหนึ่งงวดนะแม่ค่ะ แต่ว่ามันเป็นสูตรล่าง งวดที่มันออก 92 บนน่ะ มันแล่นขึ้นบนนะคะ เอ้ย นะคะ เออ ถืกแล้วนะคะ ล่างมา 1 เนาะ 91 นี่ค่ะ แล้วก็มา 9119 ของยายเพิ่นเนาะ ติดตามกันต่อเด้อค่ะ ทุกคุณพ่อคุณแม่ติดตามกันต่อนะคะ ก็มีเข้านะคะ แล้วก็อันนี้ของเซียนวิสรุตล่างนะคะ เลขติดมาค่ะ เลขติดเก้ามานะคะ แล้วก็เลขวิ่งมาค่ะ แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บ่มีนะคะ หลัก 10 หลุดค่ะ หลัก 10 ล่างเพิ่นหลุด รอบ หลัก 10 ล่างเพิ่นหลุดนะคะ มันก็เลยจับคู่ให้บ่เข้า มี 29 อยู่นะคะ แต่ไม่มี 19 เนาะ แต่ว่าเลขติดเลขวิ่งมาค่ะ อ่ะ ติดตามกันต่อเนาะ นี่แหละ นี่ของเซียนวิสรุตหลุดนะคะ แล้วก็ซองบนนะคะ ไปหลักร้อยค่ะ 2 เนาะ ไปหลักร้อยนะคะ แล้วก็ของปู่โคราชในตารางมา 1 มา 6 บน แต่ว่าก็จับคู่บ่ถืกดอกคุณพ่อคุณแม่ เลขวิ่งเพิ่นนี่มานะคะ มาที่ 1 ตัวเน้นเลยนะคะเนาะ แต่ว่ารอบนี้จับคู่ไม่ถูกเนาะ เพราะว่าในตารางกันหลุดนะคะ แต่ว่าเลขวิ่งก็มาให้เห็น แล้วก็ของคุณแม่ FC ลพบุรีนะคะ กอดข้อกันมาเลยค่ะ เลขติดเพิ่นนะคะ 9 กับ 1 กอดคอกันมาเลยนะคะ ติดตามกันต่อเด้อค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ติดตามกันต่อ เมื่อวานผู้ใดติดตามปู่ 594 โอ้ย ปู่ 594 เข้าตัวเน้นสองงวดติดๆ เลยค่ะ ฟันตัวเน้น เข้าตัวเน้นเนาะ ถืกหมานไป อ่ะ ของป้าแวว น่าเสียดายนะคะ เลขวิ่งมา แต่พลาดไปนิดนึง ขนาดป้าเพิ่นกันไว้ เพิ่นว่าเทื่อหนึ่งสอดว่าซั่น หนึ่งเพิ่นจับ 21 เนาะ น่าเสียดายนะคะเนาะ 29 นะคะ เดี๋ยวติดตามกันต่อเนาะ ของป้าแวว น่าเสียดายมากเลย ขนาดเพิ่นกันว่าย่าน 0 มากับ 1 มา กันว่าถ้าเกิดว่า 0 กับ 1 มาค่ะนะ เพิ่นว่าย่านมันเป็น 5021 ว่าซั่นนะคะ โอ้ น่าเสียดายเนาะ เพิ่นว่าย่าน 0 กับ 1 มาโผล่ล่างว่าซั่น มาอีหลีนะคะ อันนี้ก็ เป็นของยายปานบน ของยายปานบน มาเฉพาะเลขวิ่งนะคะ เพิ่นเน้น 6 บนนะคะ มา 2 4 6 นะคะ แต่ว่าจับคู่ไม่ถูกเนาะ เลขวิ่งยายเพิ่น ยายปานกะยังมาค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นซอง 50,000 ล่างนะคะ มาที่ 9 เนาะนี่ทุกคน มาที่ 9 ซอง 50,000 ล่าง เดี๋ยวเราติดตามกันต่อนะคะ แล้วก็ซองล่างพิจิตร เพิ่นการันตีเลขวิ่งมาล้านเปอร์เซ็นต์เนาะทุกคน มาที่ 1 นะคะ โอ้ น่าเสียดายเนาะ 90 ก็มี 118 ก็มี ซุยไปนะคะ ซุยอย่างละแต้มเนาะ น่าเสียดายนะคะ แต่ว่าเลขวิ่งนะคะ คือเพิ่นการันตีเลขวิ่งและซองพิจิตร ผู้ใดเคยติดตามก็สิรู้นะคะ อ่ะ สำหรับมีที่มาจากเลย เลขวิ่งสองตัวมาตัวแม่นๆนะคะ เข้าที่ 6 เนาะ อ่ะ ผู้ใดติดตามสายนี้นะคะ อ่ะ มาบน 6 ของปู่ธุดงค์ค่ะ ล่าง ปู่ว่าถืกคักๆ งวดนี้ มั่นใจ ผู้ใดซื้อในนี่นอนถ่าเอาเงินปู่ว่า กะเข้าของปู่อีหลีเนาะค่ะ เพราะว่าปู่ว่าซื้ออันเฮ็ดเลขแล้วกะนิมิตฝันดีนะคะ อ่ะ เลขวิ่งบนของพี่ FC บุรีรัมย์มาที่ 4 ออก 46 อันนี้หลักหน่วยบน แต่ว่ามาหลัก 10 นะคะ มันมาหลัก 10 อยู่นี่นะคะ หลักหน่วยมันแล่นไปหลัก 10 นะคะ แต่ว่าฉบาว่า 4 มันชนกัน 4 ต้องมาบน ผู้ใดจำได้ที่ฉบาลงให้นะคะ 4 มันชนกัน มันต้องมาบนให้เห็นล่ะฉบาว่านะคะ ผู้ใดได้เบิ่งเนาะ คลิปพี่ FC บุรีรัมย์มาจริงๆนะคะ มาจริงๆ อ่ะ ของปู่สรุปโค้งสุดท้ายใน 91 ปู่ว่าถ้า 9 บ่มาสิเป็น 21 กับ 51 เนาะ แต่ว่าปู่ก็ว่าปู่น่ะหนัก 95 กับ 21 หลาย แต่ว่าปู่ก็ได้ค่ะ ได้ 91 ฉบาก็ได้อยู่ ก็ได้บ่หลายคือกัน เพราะว่าฉบาก็หนัก ซื้อตั้งแต่ต่องวดพุ้นค่ะ 95 กับ 21 แล้วก็ลอตเตอรี่นะ ฉบาก็ซื้อ 81 ซื้อ 81 21 95 หลายค่ะ แต่ว่า 91 ก็พอได้ฟังนะคะ ก็ได้อยู่ค่ะ แต่ว่าได้บ่หลายเนาะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ อ่ะ ติดตามกันต่อเด้อ มื้อนี้ฉบาว่าสิเข้าไปหาปู่อยู่ค่ะ เข้าไปหาปู่อยู่วัดอยู่ แต่ว่ามาบ้านก็คือสิเป็นหวัดอีกแล้ว คุณพ่อคุณแม่ เอาเสียงแปลกๆแหน่เด้อ ว่าสิไปหาปู่หั่นล่ะนะคะ เอามาครบร่างค่ะทุกคนค่ะ เป็นจั่งใดค่ะ ได้เฮอยู่เด้อเนี่ย เอาซื้ออยู่ในนี่นั่น บ่ได้เสียเงินถิ่มคือฉบาว่าหั่นล่ะนะคะ ซื้ออยู่ในนี่น่ะ จั่งใดก็ถืก ถืกอีหลีล่ะค่ะ คันซื้ออยู่ในนี่เนาะ 91 มาครบร่างของพี่ FC บุรีรัมย์ เดี๋ยวติดตามให้ต่อ ของปู่ 40 ไว้นะคะ น่าเสียดาย 1 ก็มีนี่ ปู่เอาสูตรนี้กับสูตรนี้มาจับใส่กันนะคะ 1 มี 9 มี แต่ว่าปู่บ่ได้จับคู่ให้นะคะ แต่ว่าถ้าผู้คนเอาตัวนี้กับตัวนี้มาจับใส่กันนะคะ ได้เฮเด้ค่ะ ทุกคนสังเกตว่าฉบาลงให้นะคะ มีมาให้เห็นทุกงวด แล้วก็อันนี้บน ปู่ฟันวิ่งบนตัวเดียว 6 นะคะ แต่ว่าจับคู่ให้บ่ถืกเนาะทุกคน วิ่งบนมาตัวเดียวเลย 6 ของตาจัน อ้าย ทุกคนล่ะ เกียบมันได้โตดเนาะ 362 มันออก 246 เกียบมันได้โตดนะคะ แต่ว่าก็มาล้านเปอร์เซ็นต์ เห็นบ่ เพิ่นการันตีเลขวิ่งค่ะ มาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ เลขติดเพิ่นไปหลักร้อยนี่ค่ะ เนี่ย 6 มา คันเอาเลขวิ่งตาจันไป อันนี้ปีหนึ่งสิหลุดบ่เกินสามเทื่อนะคะ สำหรับสูตรวิ่งของเพิ่นนะคะ เพิ่นการันตีมาล้านเปอร์เซ็นต์ มาของเพิ่นจริงๆ นะคะ ติดตามกันต่อเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นของพี่ FC บุรีรัมย์นะคะ หลัก 10 หลักหน่วย หลัก 10 ไปหลักหน่วยอีกแล้ว รอบที่แล้วนั่นนะคะ หลักหน่วยไปหลัก 10 แต่ว่าถามว่าฉบาจับคู่ให้ซื้ออยู่ในนี่ มันมาบ่ มันมาอยู่ค่ะ แต่ว่ามันแห่งสลับหลักกันเนี่ย ตัวนี้น่ะมันหลุดเนี่ย ฮะ นี่ฉบาจับกันแม่นบ่ ถ้าสูตรหลัก 10 หลักหน่วยมันบ่มา มันสิมาตัวนี้ แต่ว่าฉบาจับให้เนี่ย ถ้าเฮาซื้อ เฮาซื้อตรงๆ มันก็สิบ่ถืก แต่ถ้าเฮาซื้อกันทุนกลับไว้นำ มันก็สิถืกนะคะ 19 เดี๋ยวสูตรนี้ฉบาก็สิลงให้ต่อนะคะ เอาไปเบิ่งเปรียบเทียบกันหลายๆ สูตรหลายๆ สำนักนะคะ ประกอบการตัดสินใจของเฮาเนาะ แล้วก็ของปู่ซุ่มเงียบนะคะ โอ้ เลขดับปู่ ดับคักดับแน่ ดับโตฉบาซื้อแล้ว แต่ว่าฉบาก็ซื้อเพราะว่ามักเด้นะคะ หลัก 10 มา 9 ค่ะ มา 9 ถืกเด้อค่ะ หลัก 10 แต่ว่าหลักหน่วยไม่ถูกนะคะ ผีมันมานำกัน ผี 91 นะคะ ก็เลยเป็นว่าจับคู่ไม่ถูกนะคะ เดี๋ยวรอติดตามต่อ นี่ล่ะของแม่ FC ลพบุรี จับคู่ให้ไม่ถูกเพราะอะไรนะคะ เลขติดเพิ่นมานำกัน เลขวิ่งเพิ่นหลุดมันรวบนี่ มันก็เลยจับคู่ให้บ่ถูกนะคะ แต่พอเลขติดเพิ่นกอดคอมานำกัน อ่ะ ของปู่ 594 อันนี้เป็นคลิปต่องวด ฉบาลงให้ตั้งแต่วันที่ 18 เนี่ย มันก็ยังมีคือเก่านะคะ มีคือเก่า 9119 เนี่ย วิ่ง 9 ตัวเดียวตอนแรก บัดนี้ ปู่ก็เลยว่า เอา ถ้า 9 บ่มาสิมา 1 บัดได้แถมกอดคอกันมาทั้ง 9 ทั้ง 1 เนาะ อันนี้ฉบาลงให้นะคะ อ่ะ เลขดับของเซียนดื้อด้าน ดับ 19 ออก 91 ดับผ่านเนาะ ดับผ่านทั้งไปกลับแล้วก็ตัวตรง แต่ว่าของพ่อกล้วยน่ะหลุดค่ะ พ่อกล้วยหลุดทั้งบนทั้งล่างนะคะ อันนี้แหละฉบาบอกความเป็นจริงนะคะ เข้าคือเข้า หลุดคือหลุดเลยเด้ หลักหน่วยพ่อกล้วยมานะคะ มาที่ 1 อ่ะซอง5,000จากบางบอนมาที่6ค่ะทุกคน เข่าเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าซอง5,000จากบางบอนรอบนี้ล่างหลุดเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นของแม่83นะคะ ตัวประกบมาที่9ค่ะ มาที่9เนาะนี่ แต่ว่าตัวนี้หลุดค่ะ เลขติดหลุด ก็เลยทำให้จับคู่ไม่ถูกนะคะ อ่ะของน้องเมย่าเลขวิ่งมา9ตัวนี้หลุดค่ะ แต่ว่าตัวประกบดอกกับบ้าเก่าค่ะทุกคนค่ะ ถ้าสูตรเก่งของน้องบ่หลุด โอ้ยนะคะ น่าเสียดายเห็นว่าสูตรเก่งของน้องมันหลุดนะคะ สูตรเก่งหลุดไปแล้วนะคะ ในปี 68เพิ่งหลุดเด้อค่ะ ทุกคนคะก็ติดตามกันต่อนะคะประกบมาเลขวิ่งมานะคะนะเสียดายเห็นบ่นี่มันมีอยู่นี่1 9 2 9เนี่ย โอ้ยแต้มเดียวเนาะ เฮ็ดจังไดคะไปตามสูตรตามแนวทาง ไม่ถูกเราก็ติดตามใหม่นะคะ อันนี้ เลขวิ่งก็มาเก้าค่ะนี่ เลขติดก็มา9หลัก10ก็มา9นะคะ แต่ว่าเพิ่นหลักหน่วยที่เพิ่นเอามาใส่นี่เพิ่นก็จับอยู่ค่ะ155118อยู่ แต่เพิ่นบ่จับ91ให้เฮาเนาะ แต่ว่าเลขดับ ดับอยู่ ดับล่าง ดับ2ดับบน10หน่วย805ดับผ่าน นะคะ ติดตามกันต่อของเซียนพรมเนาะ แล้วก็มาดู โอ้ก็ถือว่าเขาหลายอยู่เด้เนาะค่ะคุณพ่อคุณแม่เลขติดเลขวิ่งก็ได้ เลขจับคู่ก็ได้เนาะ อันนี้ที่หลายสำนักอยู่ อ่ะ ดับของน้องเมย่า นะคะ5คู่บนล่าง ดับตัวตรง ออกบน46ออกล่าง91ดับผ่านเห็นบ่ค่ะ ดับผ่านทุกงวดเด้ ในปี668ยังดับอยู่ ยังเอาอยู่ทุกงวด นะคะ ติดตามกันต่อเด้อคุณพ่อคุณแม่เด้อนะคะ เดี๋ยวจะมาลงให้เนาะ เดี๋ยวได้อัปเดตกันต่อเนื่องนะคะ สำหรับคลิปนี้ฉบาขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ